ลูกก็อยากกินนม เกี่ยวโลด แม่ก็ขึ้นอยากผสม ลูกก็อยากกินนม จักเดือนก็ 10 เดือนบ่ลูกเพิ่น โอ้ เล่ใส่เล่ ขนหยองจักหน่อย เออ บ่เข้าบ่
เข้าอยู่
ลูกเพิ่นทังบ่ เข้าไปจักหน่อยเด้อ <coughs> ยามแล้งมากะจ่อยธรรมดางัว เพราะว่างัวพื้นบ้านเฮา บ้านๆ เลี้ยงแบบพื้นบ้าน ลูกผสม งัวลูกผสมเนื้อชาโรเลส์ครับ สายยุโรป กะสภาพก็คือเห็นแหละ บอดี้สกอร์คือเห็นแหละ อาหารก็ธรรมดา แหล่งพลังงาน แหล่งอาหารขาด ก็ธรรมดา เลี้ยงแบบบ้านๆ เฮา แต่นี่ก็เป็นเลือดผสมสายยุโรป แม่ชาโรเลส์ ลูกก็ใส่ชาโรเลส์อัดเข้าไปก็เลยหยองแหน่จักหน่อย ขนหยอง สายเลือดเพิ่นสูงแหน่ กระดูกใหญ่เด้นี่ เลือดสูงเลยงัวตัวนี้น่ะ ฮ้อน ยามฮ้อนจะฮ้อนครับ สายเลือดนี่เพิ่นเป็นงัวสายพันธุ์ยุโรป เขตหนาวครับ <coughs> นำมาปรับปรุงพันธุ์กับบ้านเฮาก็เขตฮ้อนครับ กะฮ้อนธรรมดา แต่ว่าก็อยู่ได้ เพราะว่าเพิ่นก็เกิดในสภาพภูมิอากาศบ้านเฮา <coughs> ก็บ่เป็นหยัง อยู่ได้ เข้าไปอีกแหน่ เออ แต่ว่าเลือดก็สูงนะจักหน่อย ก็ธรรมดา สายเนื้อ ผสมเนื้อเนี่ย เลี้ยงง่ายขายง่ายครับ ผู้ใดมาถามซื้อก็ถามหาแต่เบิ่งแต่งัวเนื้อนี่แหละ เออ ผู้นายฮ้อยเพิ่นมาซื้อตามบ้านตามท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา เพิ่นก็เบิ่งกาน้ำหนักนี่แหละครับ น้ำหนักประมาณเท่าใด เพิ่นก็กาคำนวณเอา เพิ่นก็ประมาณราคาเอา <coughs> แต่ก็ดีแนวหนึ่งครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เกษตรกรผู้เลี้ยงมีอำนาจต่อรองในการซื้อขาย ถ้าเฮาบ่พอใจเฮาก็บ่ขายครับ เป็นสินค้าเกษตรชนิดเดียวที่พิเศษ พิเศษหมายความว่าเฮามีอำนาจต่อรองได้ เออ อำนาจต่อรอง เฮาบ่พอใจเฮาก็บ่ขายแม่นบ่ เออ ถ้าเพิ่นมาให้เฮาราคาที่เฮาบ่พอใจตามความต้องการของเฮา นอกจากที่เหลื่อมๆ กันบ่น้อยบ่หลาย ความพอใจเฮาก็สามารถซื้อขายกันได้ แต่เป็นสินค้าเกษตรชนิดเดียวที่เกษตรกรมีอำนาจต่อรองครับ มีอำนาจต่อรอง ความยั่งยืนก็เริ่มก็เกิดกับเกษตรกรครับ เป็นหยังเกิดมาก็พ้อโลดอาชีพนี่ แต่ปู่แต่แม่แต่ปู่แต่ปูด เลี้ยงส่งลูกเรียนกันย้อนนี่เนาะ ตาเสียงเนาะ ไป ผลพลอยได้บัดนี้ครับ พู้น ขี้ออกให้ซุมื้อครับ มื้อหนึ่งมื้อละ 3-4 โล 5 โลครับ ขี้มื้อละสองสามเทื่อ ก่อนออกคอกก็ขี้แหละ กินเที่ยง ช่วงเที่ยงก็ขี้แหละ ช่วงแลงใส่อีก มื้อหนึ่งขี้อยู่งัวนี่ สามได้ คันน้ำหนัก คันถ้าเป็นน้ำหนักอันเปียกนี่ ได้ขี้เพิ่นนี่ มื้อละ 4-5 โลพุ้นเด้ครับ เกษตรกรสำคัญเด้อ เบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าเป็นน้ำหนักแห้งนี่ เป็นน้ำหนักแห้งก็ได้อยู่โลกว่าๆ อยู่ ก็ถือว่ามาคำนวณเป็นราคาแล้วนี่ โอ้ ถือว่าเกษตรกรมีผลพลอยได้อย่างหลาย บางท่านเลี้ยง <coughs> มาสิ้นปีแล้วนี่ มีคนมาซื้อในคอกนี่ นี่แหละคือผลประโยชน์ ผลพลอยได้ ผลพลอยได้บัดนี้ ได้แบบง่ายๆ คือว่าแต่อยากขาย ขายขี้งัวนี่ครับ ถ้าขี้งัวไผก็ต้องการเข้าโรงไฮ่โรงสวน โรงไฮ่โรงนาครับ บ่พอกัน บ่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดครับ นี่แหละคือผลพลอยได้จากการเลี้ยงงัวนะครับเด้อ อันนี้การเลี้ยงเขาก็ต้องใส่การผสมพันธุ์ ปรับปรุงพันธุ์ คอกนี้ที่สมให้แต่ก่อนเป็นงัวกี้ เดี๋ยวนี้เป็นลูกผสมทั้งเบิดแหละ งัวเนื้อ ก็ใส่งัวเนื้อครับ เลี้ยงง่ายขายง่าย ตามสภาพพื้นที่ สภาพการตลาดบ้านเฮาครับ จากต้นน้ำ ต้นน้ำก็คือผู้ผลิตนี่แหละครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงนี่แหละ ผลิตสินค้าออกสู่ตลาด เฮาก็เบิ่งว่าความต้องการของตลาดบ้านเฮาต้องการหยัง นิยมเนื้อเป็นบริโภค เฮาก็ผลิตงัวเนื้อลูกผสมชาโลเลนี่แหละครับ ออกสู่ตลาด กลางน้ำ <coughs> ครับ เมื่อกลาง ต้นน้ำและเกษตรกรกลางน้ำ กลางน้ำก็ส่งออกให้นายฮ้อยครับ นายฮ้อยก็มารับซื้อ นี่แหละซุมกลางน้ำนายฮ้อยรับซื้อ พุ้นแหละ นายฮ้อยก็ไปต่อปลายน้ำพุ้นแหละ ตลาด ก็ว่าจะเป็นเขียงเนื้อ โรงฆ่าหรือต่างๆ ก็เป็นส่วนของนายฮ้อยเพิ่นจะซื้อไปขายไปจำหน่ายต่อครับ แต่หลักๆ คือเกษตรกรเฮา ต้นน้ำจะต้องผลิตเนื้อที่มีความต้องการของตลาดเด้อครับเด้อ เกษตรกรเฮาต้องเล็งเห็นถึงความต้องการ บ่แม่นว่าจะเลี้ยงตามกระแสบ่ได้ครับ เลี้ยงตามกระแส คราวเดียวก็เบิดกระแสก็บ่มีหยังครับ เฮาต้องมองความต้องการและหนึ่ง ความกินความอยู่ของเฮานำครับ โอเค ตัวนี้สมหยังตาเสียง
แม่มันแล้วละ
เอาซาโลเล่อัดเข้าไป เอาไปเลยตามความต้องการ ต้นน้ำนี่สิผลิตงัวเนื้อให้นะครับเด้อ <laughs> ความต้องการของตลาด เพราะว่าหยัง พื้นที่บ้านเฮาก็มีความต้องการเนื้อ บริโภคเนื้อ นิยมบริโภคเนื้ออย่างสูง โอเค โอเค ครับ ครับ ฉะนั้นเฮาก็ผลิตเนื้อที่มีคุณภาพ ผลิตสายพันธุ์ที่มีการอัตราการแลกเนื้อสูง ออกสู่ตลาด มีความคุ้มต่อการเลี้ยงของเฮา โอเค ผสมเทียม โดยใส่น้ำเชื้อสายพันธุ์ยุโรปครับ สายพันธุ์เขตหนาว คือใส่ชาโรเลส์เข้าไป อัดเนื้อเข้าไปเลย โอเค โอเค